ายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้พาเกมกวดเฮือนพี่น้องเอ้ย เก็บกวดเฮือนน้องแทนกัน นอนอยู่พี่พี่น้องผู้ ผู้ ความดื้อของทาน พาก็เก็บกวดพี่น้องอันนี้เจ้าก็กวดออกมาทางนอกพี่ติเจ้ายังสิกวดไปเข้าไปในติ
เดี๋ยวเอาตู้เย็นไปก่อนเอาตู้เย็นไปนี่จะบอก ตู้ไปใส่ตู้
คนออกให้เบิดพี่น้องเอ้ย
นี่มันกดออกไปแล้วมันนี่ ใช่ แค่นี้
เป็นเมียนเครื่องของพี่น้องเอ้ย
เอาตู้เย็นไปใส่ เปิดแล้วมาแล้วเลยผ่านหมดใหม่
ขังตั้งแต่เช้า
มันแล้วจะกินได้เขาแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย หนึ่ง
สอง
เดียวยังดึงจนหมดแล้วใส่ติ๊บหน่อยเนี่ยแหละ หนึ่งแล้วเอาของมาตุ้มเนี่ย
อันนี้เครื่องส้มมาพี่น้องเอ้ย เครื่องส้มมาปู่เครื่องส้มมาย่า
เอาเก็บออกแม่ยังตามพูดเลย เก็บออกบน
ย่า ย่า อันนั้นแล้วแหละกินดองแล้วแล้วบ่ต้องไว้ในนี่โลด
เห็น
เออ บ่ต้องเอาออกมาไว้ในนี้แหละมันจะเป็นระเบียบ
ยอมยอมเลยได้เจ็บมือ
นี่นี่มาย่อน้ำพอไหมน้ำพอมึง เร็วตาก่อน ย่ออะไร
ยอมทาง นั่นน่ะสิ่งเงียบแล้วก็มันบ่มีติมันบ่มี
ตูดมาบ่ได้ติปู่
ได้อยู่หาเดี๋ยวมันนะ
กดมันนะเต็มดิ
โอ้ย
มามาถึงนอน
มันแตก
เฮ้ยอีหยัง
เอาย้อนกันไปแป๊บเดียวนะเฮ้ย
จับ
โอ้ย
อืม
จับไปเรื่องหนักนี่จนโต
อืม
ก้มมานี่กูเขียนเขา เขียนเขาเอาก็ได้
เสียเสีย
เครื่องมันเก็บกับเขา
สายไฟ สายไฟนี่สดไปก่อนเด้อ
ไม่เป็นไร
เออผมต้องแก้ใส่ได้ก่อนนะ ใส่ได้ตัวตัว
อืม ไปแล้วพี่น้อง
มันเป็นผู้หญิง
เนี่ย
มื้อเตรียมงานพี่น้องมื้ออื่นก็คือแม่นพี่น้องเอ้ย
ใช้อย่างก่อน
คือแม่นดองน้องอันนี้เนาะมื้ออื่นนี่เนาะกินประมาณยามมื้อแลงเลยพี่น้องประมาณ
แล้วเอานี่มือแล้ว
สามโมงสี่โมงแลงพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ
มาแค่นี้มาหากูเจอ
อันนี้นะเก็บด้วย อันนี้นะ
ถูเฮือนถูซานพี่น้องกำลังเมียน
อย่าปลาขึ้นปลาแล้วมันเกี่ยวเขาห้าหน้า
แถวปีกแถวนั้นมันเสร็จเด็ดเสร็จ
กำลังถูพี่น้องเอ้ย
เบย ห่วย
เอาเดินผ่านหน้ามันแม่เลยไม่ซ้ำ
กำลังเตรียมพี่น้อง แต่ว่าทูบ่ได้ใส่น้ำยาเพิ่นสิใส่น้ำยานะแทน น้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็อันนั้นคือกัน
แต่ไม่กู้สามกู้ฝึกใส่เล่น
กูก็ว่าทันได้ผู
ไม่เลยในหลอดเพียงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกินในใจมาหาเรา
เออดูถ่ายเสื้อนะ
คือบอกเอาอันนั้นหน้าของเขา มึงคือบ่ใส่คุก เอาหน้าคนนั้นเลยแล้วก็
เอออย่างยาน
เสร็จออกไปเลย
ใส่น้ำยาพี่น้องเลยรอบนี้ รอบแรกบ่ได้ใส่พี่น้อง ใส่รอบที่สอง ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมห่อยๆพี่น้องเอ้ย ถูถูไปแนวนั้นแหละมันจังบ่เป็นคราบ มื้อนี้คนมาหลายพี่น้องเอ้ยมาซอยเตรียมเบี้ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาเตรียม ขัน น้องอันนี้ดีใจบ่ ฮะ เอาถามว่าบ่ตอบเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มซื่อๆแสดงว่าดีใจอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่ะอาจสิมุงอันนี้พี่น้องเอ้ย มุงอัน แบบข้าวหลังถ้วยล้างบวงพี่น้อง อาจสิวุ่นวายแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เพราะว่าได้ยินว่า เขาสิเฮ็ดประตูทางเข้าพร้อมพี่น้องบ่ฮู้เขาสิเฮ็ดแบบใด น้องแทนไปบ้านแล้วพี่น้อง ไปบ้านเอาไก่จับไก่
โอ้โหพื้นตกมันยังไม่ได้รู้
ฮะ
โอ้พื้นตุ่มสวยนะ
จักเลยเด้อ
มันตุ่มที่เขาเนี่ยนี่เป็นไร พูดนะอีหนอกกูจะ เด็ดเอามาเลย เดี๋ยวนะมันตุ่มที่เขา
พากันเก็บมื้อนี้ แม่น้องแทนสิมันได้บ่ฮู้ว่าสิได้มานอนจักคืน อาจสิ สองคืนสามคืนบ่รู้จัก เพราะว่ากินยามมื้อแลง อันนี้ถูบ้านเตรียมงานตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้วยบวง ถ้วยบวง อาจสิพออยู่ดอก ถ้วยบวงก็สามสิบสองสามร้อยใบ ยามมื้อเช้าพัดลมพี่น้องเอ้ยอากาศสิอยากหนาวๆหน่อยจักหน่อย แม่น้องแทนว่าซักยาบำรุงพี่น้องเอ้ยซักยาบำรุงเพิ่น ยามมื้อแลงมาเพิ่นเป็นหวัดเอ้า ซักยาบำรุงเลือดพี่น้องเอ้ย รถตลาดน้อยผู้ใดคือแล่นแต่เช้าแท้ ตู้ก็สิตั้งทางนี้แหละพี่น้อง ตู้ก็ เพราะว่างานพี่น้องเอ้ย งานยามมื้อแลงของกินยามมื้อแลงเนาะ ถูฮอดคนบ่เดี๋ยวนี้ เจ็บก้านคอพี่น้องเอ้ย ง่วยก็ยาก บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ลมเย็น ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ยหนาว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง ลาเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะบ๊ายบาย